ทุกๆความคิดลบมันเกิดจากการ รับสั่งจากสมองนะคะ ถ้าใครชอบ บูลลี่คนอื่นหรือคิดลบเนี่ย แสดงว่าชีวิตเขาไม่มีความสุข และก็มันเป็น กับ สันดานของเขานะคะ คือ เขาเกิดมาในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี และเขาเป็นคนอิจฉานะคะ จริงๆแล้วการคิดลบเนี่ยทุกคน คิดได้ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนจากการคิดลบให้เป็นคนคิดแต่สิ่งดีๆได้นะคะ ถ้าหากวันนี้เราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข เราอย่าคิดร้ายกับคนอื่น คิดแต่สิ่งดีๆให้กับคนอื่นและก็ตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ